สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเพราะวันนี้จุดหมายปลายทางของผมหรือว่าหลายๆท่านที่จะเดินทางไปนครนายกนะครับ เวลาขับผ่านเส้นนี้เนี่ยสิ่งแรกที่จะนึกถึงก็คือเดี๋ยวเราแวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะครับแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือบนถนนรังสิตนครนายกทั้งบนบกทั้งในน้ำเนี่ยเรียกว่าน่าจะมีหลักหลายร้อยล้านเลยจำนวนร้านนะไม่ใช่จำนวนมูลค่านะครับวันนี้จะเลือกสักหนึ่งร้านนะตามมาดูกันครับ สำหรับใครที่มุ่งหน้าไปที่นครนายกนะครับแล้วก็มองหาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในคลองรังสิตก็แน่นอนที่สุดต้องกลับรถนะครับซึ่งตามช่วงคลองที่มักจะได้รับความนิยมก็จะเป็นช่วงประมาณตั้งแต่คลองหนึ่งไปจนถึงประมาณคลองสี่นะครับแต่บางร้านนี่ก็ขยายไปถึงช่วงคลองหกก็มีบ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครมีร้านไหนเด็ดก็พิมพ์แนะนำกันมาได้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะมีให้เลือกทานถ้าอยากได้แบบบรรยากาศทานในคลองรังสิตนะครับก็จะมีร้านประเภทที่นำเรือไปอยู่ในในคลองเลยนะครับแล้วก็ทำเป็นตัวร้านขึ้นมา และร้านที่ผมจะพามาแวะในวันนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านที่อร่อยที่สุดหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าถ้าอยู่มานานเป็นอันดับต้นๆเนี่ยร้านจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยล่ะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมน้ำตกจะต้องเป็นสีออกเข้มๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็แน่นอนที่สุดน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นส่วนผสมของเลือดหมูหรือว่าเลือดเนื้อนั่นเองนะครับ แต่ที่มาของน้ำตกจริงๆเนี่ยก็มีตำนานที่เล่ากันว่าเป็นสูตรของโกฮับนะครับ ซึ่งโกฮับก็จะใช้วิธีการสไลด์เนื้อแล้วก็วางไว้บนถาดน้ำแข็ง นะฮะบนถาดน้ำแข็งก็จะมีตะแกรงอยู่ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อมีเลือดของหมูหรือเนื้อเนี่ยไหลลงมาผสมกับน้ำแข็งนะครับ ก็จะออกมาเป็นเลือดแล้วก็ใช้อันนั้นเป็นส่วนผสมทำให้น้ำซุปเข้มข้นขึ้น แต่ปัจจุบันก็จะเห็นว่าหลายๆร้านก็จะใช้วิธีนำเลือดของหมูหรือเนื้อมาทำเป็นน้ำตกเลยครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ มักจะต้องมีสองอย่างนี้ทานคู่กันนะครับ คือ อ่าถั่วงอกกับใบโหระพานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นกากหมูกับแคบหมูนะฮะถ้าดั้งเดิมก็ยังคงใช้กากหมูเจียวอยู่นะครับ ก็สั่งได้เช่นกัน เมนูชามนี้นะครับ เส้นเล็กเนื้อน้ำตกนะครับ จะเป็นเมนูดั้งเดิมนะครับของก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ที่ไม่ว่าจะทานร้านไหนนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเมนูพื้นฐานควรจะต้องสั่งเลยนะฮะ ส่วนใครจะเลือกเส้นแบบไหน หรือว่าเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นเนื้อหมูหรือเนื้อชนิดอื่นๆอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลย บอกสูตรเด็ดหน่อยครับ ของนี้อร่อยยังไงครับ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างด้วย น้ำซุปนี่มีสูตรยังไงบ้างครับ
เยอะแยะเลย ใส่เครื่องเทศเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้กำลังทำเส้นหมี่ลูกชิ้นเปื่อย
เมนูอะไรที่ฝั่งนี้ทำบ่อยที่สุดครับ
อ่าก็ซี่โครงหมูตุ๋นหมูเปื่อย
เมนูไหนที่แม่ค้าชอบที่สุดครับ
ซี่โครง
ซี่โครงนะฮะ
ใช่
วันหนึ่งลวกกี่ชามครับ
ประมาณห้าหกสิบชามได้ ที่
ทำมานานหรือยังครับเนี่ย
นานมาก
กี่ปีได้แล้วครับ
ยี่สิบกว่านะ
ยี่สิบกว่า แน่นอนว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะครับ แต่เดิมย่อมขายอยู่ในคลองรังสิตนะครับ ซึ่งตำนานก็คงจะเป็นการขายบนเรือนะครับ โดยคนขายคนทำคนเสิร์ฟคนเก็บตังค์คนล้างจานก็คือคนเดียวที่นั่งอยู่บนเรือนั่นเองนะครับ แต่ปัจจุบันด้วยวิถีแล้วก็รูปแบบต่างๆ ก็ปรับเปลี่ยนไปมากมายนะครับมีเรือมาจอดขายในคลองแทนนะครับ หรือบางร้านก็ขยับขึ้นไปบนอาคารพาณิชย์ก็จะสะดวกในการขายมากกว่า แต่หลายคนก็ยังนิยมทานในคลองนะครับ ก็จะได้บรรยากาศของการท่องเที่ยวพักผ่อนไปในตัวด้วย สำหรับรีวิวในเรื่องของรสชาติเนี่ยนะครับ ถ้าถามผมผมว่าแต่ละคนก็น่าจะทานรสชาติไม่เหมือนกันสำหรับคนที่ทานก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเนี่ยเขาบอกว่าโดยยืนพื้นก็จะมีรสหวานนำแต่อย่างร้านนี้ผมว่าเอ่อผมว่าไม่ไม่มีรสหวานนะแถมว่าเป็นรสกลางๆถ้าเกิดใครมาทานชอบรสไหนจะเติมหวานเติมเค็มเติมเผ็ดได้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่ความชอบเลยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าจะเหมาะสมนะสำหรับคนที่เดินทางไปนครนายกนะครับอันนี้เป็นทางผ่านก็แวะทานได้อีกหนึ่งร้านครับ